โอเคอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับรายการรีวิวเกม GT Gamer Thailand ต่อนะครับ วันนี้ผมมีโปรแกรมจะมาแนะนำแนะนำฮะ ก็ เป็นโปรแกรมอัดหน้าจอนะ ดีค่อนข้างดีเลยทีเดียวฮะ ใครอัดแล้วก็แบบไม่แหลกนะ ไม่แหลกเยอะเลยนะ อ่า นี่ นี่คือไอตรงนี้ก็คือตัวอะปรับมะปรับว่าคุณจะดูช่องไหนเนี่ยเนี่ย ถ้าคุณกดตรงนี้มันจะแบบ อุ้ยหายอีกแล้ว เฟลไปหลายรอบแล้วไอ้ตรงเนี้ย นะฮะ อ่ะมาดูหน้าตามันเลยฮะ นี่จะเป็นอย่างนี้นะ ปิดปิดไปกัน อืมนี่ อ่ะไอ้นี่ไม่ต้องสนใจนะ ให้คุณนะเข้าเข้าอะไรอะไรก็ได้นะเนี่ยผมเข้า Firefox นะ นี่ เข้า Chrome ก็ได้เข้า Firefox ก็ได้เข้าอินเทอร์เน็ตก็ได้ แต่ขอให้คุณเข้าไป Google นะ Google อ่ะให้คุณพิมพ์คำว่านี่ฮะ นี่ แค่นี้แล้วคุณก็กด Search เลยนะฮะ อ่ะแล้วให้คุณ เข้าตรงนี้นะ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์คลิปชั่นไว้ตรงใต้คลิปนะ ก็ถ้าคุณเข้ามาจะเป็นหน้านี้ใช่ไหมฮะ อ่า แล้ว ดาวน์โหลดนะฮะดาวน์โหลดตรงนี้ กดเข้าไป ก็กดเข้ามาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นโหลดให้คุณนะ นะคือโหลดละแต่ผมใช้เป็นไอ้นี่ฮะตัวโหลด อ่ะ สมมุติคุณกดดาวน์โหลดแล้วนะ ปุ๊บดาวน์โหลด ผมไม่ได้จะจะโหลดนะโหลดมาแล้ว โอเค พอคุณโหลดมาได้แล้ว อ่ะ คุณจะได้ไฟล์ใช่ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อ่ะลบทิ้งก่อน โอเค อ่ะจะได้มาอย่างนี้ใช่ไหม คุณ อ่ะเปิดขึ้นมาเลยฮะ คุณแล้วคุณก็กด ไงไปก็ได้แล้วคุณจะขึ้นหน้านี้นะแล้วคุณกด next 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 แล้วก็ next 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 เงี้ยเงี้ยไปเรื่อยๆฮะแล้วก็อันนี้คืออ่ะ คุณคงรู้เองอะวิธีการติดตั้ง ทำไปเรื่อยๆนะ ก็ แล้วก็จะได้เป็นแบบนี้นะ แล้วคุณกดเข้าไปแล้วก็ทำตามผมเลย อ่ะมาบอกตรงนี้ก่อนเลยนะตรงนี้ก็คือที่แบบเวลาอัดนะ ข้างบนนี้ก็ อัด อ่ะแบบไม่รู้นะ แต่ให้คุณกดอันที่สองนะกดอันที่สองมันมันจะมีแถบอะไรดำๆขึ้นมา แถบดำๆคือแล้วแล้วแถบดำๆจะมีมุมอะมุมเป็นรูปหน้าจอกับเป็นรูปแว่นขยายแว่นขยายถ้าคุณกดแล้วคุณจะลากเมาส์ แบบจะถ่ายตรงไหนอะจะถ่ายตรงไหนได้นะ แล้วคุณกดวะกดปล่อยกดปล่อยก็คือสมมุติมันขึ้นขีดแดงๆอะแล้วก็กดกดคลิกว่า มันจะอัดแต่ตรงนั้นอย่างเดียวนะ แล้วพอคุณจะขยายอีกคุณก็กดตรงแว่นขยายแล้วก็ลากเมาส์ไปตรงไหนก็ได้มันจะถ่ายได้หมดนะ แล้วมา จบกันตรงนั้นก็มาดูตรงนี้นะ ตรงนี้ นี่ นี่คือเวลาคุณอัดคลิปนะฮะ มันจะไปอยู่ตรงไหน ให้คุณกดตรงนี้ กดตรงที่มันมีจุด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 สามตัวเนี่ย คุณกดแล้วคุณก็เลือกไฟล์ หรือไม่ใช่เลือก เลือกที่คุณจะเก็บคลิปไว้ตรงไหนนะผม ผมเก็บไว้ตรงนี้ ติ๊กติ๊กต้องติ๊กนะต้องติ๊ก ข้างล่างนี้ก็ไม่ต้องไปปรับเลยนะ อ่ะตรงนี้ ตรงเนี้ยตรงนี้คือเวลาการอัดนะ เวลาการอัด แล้วตรงนี้ก็คือ ตัวเลขบอก บอกว่าเอ่อเราใช้ไปเท่าไหร่แล้ว ตอนนี้ผมใช้ไป ยี่สิบเอ็ดจุดหก เมกะไบต์ ตรงนี้คือพื้นที่จุของคอมผมเหลือ สี่จุดเก้า ละ อัดเยอะ นะ โอเค ต่อไปก็ไป movie นะ movie movie นี่คือไอที่แบบ stop ไม่รู้อะตรงนี้ก็ปรับตาม มันก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ถ้าใครมันยังไม่เป็นอย่างนี้ก็ปรับตามผมอะแบบเนี้ย ปรับตามผมได้เลย ก็ มาดูตรงเนี้ย ตรงเนี้ย R S S สตรีนอะไรไม่รู้ กดเข้าไปละจะขึ้นหน้าแบบนี้ ขึ้นหน้าแบบนี้ก็คือให้คุณปรับตามผมหมดเลยนะ ตรงนี้ก็คือ แบบจะอัดแบบมีเสียง เสียง เสียงที่เราคลิก เสียงที่เราเข้ามัน แล้วก็จะอัดเสียงที่เราพูดใหม่ด้วยนะฮะ แล้วก็ปรับตามผมทั้งหมดนี้เลยนะ แล้วก็กดเสร็จแล้วก็กดโอเค โอเค เสร็จแล้วก็มาดูตรงนี้นะ ข้างๆกัน ข้างๆกันนะ ตรงเนี้ย กดเข้าไป จะขึ้นหน้านี้ อ่า ขึ้นหน้านี้ ข้างบนนะ ไม่ต้องไปปรับนะ ข้างบนก็คือ ไอ้ เท่าไหร่อะ การปรับ ปรับก็คือปรับ เอ่อ ระดับการอัดนะ อัดจะอัดเท่าไหร่นะ ครึ่งจอนะ เท่าไหร่นะ เนี่ย ถ้า ถ้ามามาอันแรกจะเป็นแบบเต็มจอเลย นะ ตอนนี้ อันนี้ อันนี้มันก็ มัน มันไม่มีให้ปรับแล้ว ต่อมา เอฟ พี เอส สามสิบ คือ ระดับ เอ่อ ความชัดนะ ผมเอาแค่ สามสิบ พอ นะฮะ ก็นี่ อันนี้ผมไม่รู้ว่าไม่ต้องไปปรับนะ นี่ ให้คุณเอ่อปรับแค่แปดสิบนะแปดสิบนะปรับแปดสิบ แล้วตรงนี้ก็ไม่ต้องไปปรับอะไรทั้งสิ้นนะไม่ต้องปรับเอ้ยข้างล่างข้างล่างสุดนะที่ที่มันเป็นเนี่ยที่ผมกดร้อยหกสิบอ่ะคุณปรับร้อยหกสิบนะ ดีอะ ก็กดโอเคเสร็จแล้วต่อก็นี่นะ นี่คือไอ้ที่ถ่ายรูปอะก็ไม่ต้องไปถ่ายหรอกฮะกด print print screen ก็ได้ละ ไอ้ตรงนี้ก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ อ่ะ นี่คือเรียนรู้แบบคร่าวๆนะฮะของ เอ่อ โปรแกรมอัดหน้าจอนะแต่ผมก็ไม่รู้ชื่อนะฮะ <laughs> ก็ ขอให้ขอให้ใช้สนุกนะฮะก็สวัสดีครับ เดี๋ยว เอ้ยลืมลืมอย่างหนึ่งครับเวลาเวลาคุณเวลาจะอัดนะ มันมันจะมีตรงนี้อยู่ฮะหน้าแรกฮะ กดหน้าแรกจะเป็นมันจะมีตรงนี้อยู่อะที่กด กดแล้วมันมันจะ ถ้าคุณกดแล้วมันจะเป็นหน้านี้นะฮะคือการอัดอัดแล้ว อัดคลิปแล้วก็ถ้าคุณจะหยุดนะให้คุณกดตรงนี้นะฮะ คือหยุดกดตรงนี้มันจะ stop โอเค <laughs> เมื่อกี้ stop เล่น <laughs> stop ได้นะตรงนี้ stop นะเพื่อว่าเกิด fail อะไรนิดหน่อยนะกด stop เวลาทำอะไร fail ก็ stop แล้วก็แบบ ทำนู่นทำนี่ก่อนแล้วก็กดมาเล่นใหม่นะฮะโอเคแล้วก็สวัสดีครับขอให้ใช้สนุกนะฮะ